สวัสดีครับสวัสดีครับน้องโจ้
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
แก้งกอกนะครับ
แก้งกอกนะครับผมตอนนี้โจ้อายุเท่าไหร่นะครับผม
ตามประชาชนนะครับผมยัง
กวนตีนอีกแล้วนะครับผมคุณโจ้ครับ
ยังโสดครับผมยังโสด
เออเดี๋ยวคุณถามก่อนว่าอายุเท่าไหร่
ยังมาถามอยู่แต่บอกก่อนแล้ว
ตาม ตามประชาชนนะครับผม
ฮะ อะไรนะ
ตามประชาชนนะครับผม
อายุเท่าไหร่นะครับจำไว้นะครับตามบัตรประชาชนครับ
ครับผม
รู้สึกว่าจะจวนจีนมากครับ
คนอันนี้ครับคนก็ขอบขอบหน้าแกง
ครับผมตอนนี้เรามาเที่ยวที่แก่งกอกนะครับผมมาเที่ยวที่แก่งกอกมาพร้อมกับน้องโจ้นะครับ
ใช่นะครับผม
แล้วก็น้องนุนะครับ
ผม นุนุนะครับผม
สามหนุ่มสามมุมวันนี้ไม่มีเวียกนะครับวันนี้ไม่มีเวียกเรา
ครับสวัสดีครับ
ใช่นะครับผม
เรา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 มาเที่ยวแก่งกอกกันนะครับผม
เจอแกงกอกกันนะครับผม
ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะสัมภาษณ์น้องโจ้ก่อนนะครับเริ่ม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 ที่ว่า เอาคำถามเน้นๆล้วงลึกนะครับผมลึกถึง อ่าไส้ลำไส้ใหญ่เลยนะครับผม
โอ้โห
โจ้อายุเท่าไหร่ครับ
ตามมาประชาชนนะครับผมยัง
กวนตีนอีกแล้วครับท่าน <laughs> คำตอบคำตอบนี้รู้สึกว่ามึงจะกวนตีนพี่นะนะโจ้นะเดี๋ยวบังงัดลงน้ำเลยนะโจ้นะ
อ้าว อ่า
ครับผมตอนนี้น้องโจ้ก็เกิดพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับไปบวกลบคูณหารเอานะครับว่าอายุเท่าไหร่นะครับผม
ใช่ อายุเท่าไหร่นะครับผม
ครับ ถ้าถามอีกมันก็ตอบอีกนะครับตามบัตรประชาชนครับ
ปากกาลิฟครับผม
แก่งกอกนะครับผมอ่าแล้วน้องนุล่ะครับน้องนุเท่าไหร่ครับ
ซาวครับ
ซาวนะครับ ลดต่อต่อเหลือยี่สิบได้ไหมน้อง
โอ้ยบ่ได้แล้วเนาะยังว่าซาวซาวกันยังว่า
โอ้ยต่อบ่ได้ไหม โอ้ยบอกว่าเศร้าต่อเหลือยี่สิบกับบ่ได้ยังว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยตอนนี้
บ่ได้ครับบ่ได้ มันเสียเปรียบกันโพดบ่ได้ดอก
ตอนนี้เฮาอยู่แกงกอกนะครับมานั่งเล่นนั่งนั่งเศร้าเมื่อยครับบ่มีเวียกครับมีแต่ผู้บ่าวบ่มีเวียกนะครับตอนนี้ครับผม
ยังเกินนะครับผม
<laughs> เอาถามอีกทีโจ้
เอ๊ะ
อายุเท่าไหร่
ไม่ว่า
ไม่บอกโอเคครับรู้เรื่อง
ตามนั่นแหละครับ
ครับผมอันนี้เป็นสถานที่แบบอ่าเป็นแก่งกอกนะครับแบ่งเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับผมมันแนะนำนะครับแนะนำนะครับผมตรงนี้แบบโอ้บรรยากาศดีมากครับผม
เสร็จนะครับผม
อ่าที่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบ สามพัน โบกนะครับ สามพัน โบกถ้าใครเคยไปที่อุบลราชธานีนะครับผมที่นี่ก็ไม่ย่อยไปกว่ากันนะครับเป็นอ่ามีวิวทิวทัศน์สวยงามนะครับผมตรงนี้ก็จะอยู่ตรงข้าม ตรงข้ามกับอ่าวัดภูไม้ฮาวนะครับผมอยู่บนเขาด้านโน้นนะครับผม
วัดผู้มหา วัดผู้มหานะครับผม เสร็จนะครับผม
อันนี้นุมานั่งพ่อว่อแพ่แว่อย่างอยู่นี่เนาะบัดนี้เนาะ ตรงนี้นะครับ น่าพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับยังไงก็ฝากผู้ใหญ่ใจดีพิจารณาด้วยนะครับผม วัดภูไม้ฮาวเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับที่มีพุทธศาสนิกชน มาปฏิบัติธรรมกัน เยอะแยะนะครับผมเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่แบบเงียบสงบมากน่าปฏิบัติธรรมมากนะครับเดี๋ยวจะชวนบ่าวนุไปบวชอยู่ครับ <laughs> เออ ที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีแบบที่กางเต็นท์นอนได้ด้วยนะครับผมมันมันจะมีลานหินอยู่ด้านบนนู่น ถ้าใครถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆของผมคลิปอ่าแรกๆที่ผมมาที่นี่ครั้งแรกนะครับผมมันผมก็เคยไปถ่ายด้านโน้นนะครับ มีมีลานหินให้แบบว่ากางสามารถกางเต็นท์ได้นะครับ ช่วงนี้จะเป็นไม่ใช่ช่วงน้ำหลากนะครับ อันนี้น้ำตรงนี้ก็จะไหลตลอดปีนะโจ้เนาะ
ใช่ครับผมไหลตลอดปีนะครับผม
อ่าไหลตลอดปีนะ
ใช่ครับผม
น้ำไหลตลอดปีนะครับ ใครสนใจอยากจะมาเที่ยวมาอะไร
น้ำ
อันนี้เขาเจ้าเอิ้นลำห้วยหยังห้วยหยัง
แล้วก็สอบ สามารถสอบถามเราได้นะครับ อันนี้เขาเรียกห้วยอะไร
ห้วยอะไร
แก้นกอก
ห้วยแก้งกอกนะครับ
ห้วย เดี๋ยว ใช่เปล่า
แก้งกอก
อ๋อ อันนี้เรียกแก่งกอกนะครับ ผมแก่งกอกนะครับ
ใช่ครับผม
ครับ แก่งกอกนะครับ แต่อยู่บ้านกกตูมนะครับ เลยเลยกกตูมมาประมาณสักสามสี่กิโลได้นะครับแล้วก็จากกกอกประมาณสักหกกิโลได้ไม่ไม่เกินนี้ครับผม
ใช่นะครับผม ประมาณหกกิโลนะครับผม
ไม่เกินนี้นะครับ ผม
หกกิโลนี้
ห่างจากบ้านลุงพลมาครับ ผม
ใช่นะครับผม
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจมีต้นไม้มีร่มมีร่มไม้ร่มรื่นดีนะครับ
ใช่ครับผม
แต่ที่นี่ก็คือจะตัด
มีร่มรื่นดีนะครับผม
ตรงนี้นะครับจะ มันมันจะดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ใครสำหรับคนที่สนใจที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจนะ ตรงนี้มันจะดีมาก ก็คือ มันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ครับผม
มันไม่มี มันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับผม
เออเราสามารถตัดขาดจากโลกภายนอกได้เลยนะครับ เงียบสงบดีครับผม
เงียบสงบดีนะครับผม
ห่างจากถนนก็ประมาณสักสามคืบนี่แหละ <laughs> ไม่ใช่ครับห่างมันก็ไม่ห่างมากครับ ห่างจากถนนนะครับ ผมห่างห่างจากถนนอ่าทางหลวงชนบทนะครับ ไม่ห่างมากนะครับ ผมก็ประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตร แต่มันก็ไม่ได้ยินเสียงรถเสียงอะไรวิ่งนะครับ เพราะว่าเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่เงียบสงบ
ใส่นะครับผม
แล้วก็อยู่ตรงนี้มันก็เงียบเงียบดีเงียบดี
เส้นทาง เงียบดีนะครับผม
น่าจะมาสาวๆมาจูจีได้นะครับ
นี่ครับ
<laughs> นี่ครับ อะไรโจ้ <laughs> มาชี้พี่ทำไมโจ้
นี่ครับผลหน้าแกง
นี่ครับบรรยากาศดีมากบรรยากาศดีมากบรรยากาศดี ก็คือนี่น้ำใสไหลเย็นนะครับ น้ำแบบธรรมชาติ โอ้ยนี่ครับ มาบ่าวโจ้ไปแล้วบ่าวโจ้ไปเดินเล่น ครับ อืม แบบน่ามาเที่ยวมานั่งเล่นมากครับผม อันนี้นะครับ แก่งกอกนะครับ เลยบ้านกกตูม เลยบ้านลุงมาไม่ไกลนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็มาเที่ยวมาชมบรรยากาศ แล้วก็มานั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจ หรือว่าพาครอบครัวมาปิกนิกได้นะครับผม ก็คือมันน้ำน้ำเย็น น้ำเย็นมีน้ำไหลตลอดทั้งปีนะครับผม แต่ถ้าเราจะมาช่วงน้ำหลากนะครับ ผม ผมว่ามันมันน่าพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็คือแบบล่องแก่งล่องแก่งได้นี่ครับ น้ำ น้ำแบบโอ้สุดยอดมาก ก็บรรยากาศดีครับผม บรรยากาศดีอยู่ในแบบหุบเขา ทิวเขาโน่นก็จะหาไกลลงไปนู่นเลย ลงไปนู่น มันก็ดีนะครับ แบบบรรยากาศดีมาก สองหนุ่มนั่งทาอะไรกัน ฮะ ครับผมใครที่สนใจก็นะครับ ฝาก ฝากไว้ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ชิดด้วยนะ นี่นี่นี่น้ำไหล น้ำไม่แรง ตอนนี้กำลังน่าเล่นได้ ก็คือตรงนี้น้ำก็พอพอลงเล่นน้ำได้นะครับ ตรงนี้ มันก็คือมาเล่นน้ำแบบก็มีแบบเห็นน้องโจ้บอกว่าก็มีชาวบ้านแบบน้องๆเด็กๆเขามาเล่นน้ำอยู่เป็นประจำนะครับ ตรงนี้ มันก็จะมีแอ่งน้ำให้เล่นได้ นี่ครับ แอ่งน้ำ น่าเล่นมาก นี่นี่นี่ น้ำไหลไม่แรง นี่น้ำไหลไม่แรงแล้วตอนนี้ก็ไม่ลึกด้วยนะครับผม <coughs> แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูหน้าฝนน่าจะน้ำน้ำเยอะเหมือนกัน ตรงนี้ น้ำเยอะเหมือนกัน นี่มีแอ่งน้ำให้เล่นตามโขดหินโขดอะไร เป็นที่ถ่ายรูปเป็นสถานที่เช็คอินน่าเช็คอินน่าจะไม่ได้นะครับผม ทางก็ตอนนี้ก็ถนนก็เข้ามาสะดวกสบายนะครับผม เลยจากบ้านลุงมาไม่ไกลครับผม ครับ สนใจก็มาเที่ยวได้นะครับผมหลังจากมาหาลุงแล้วเซลฟี่กับลุงแล้วก็มาเซลฟี่แถวนี้ได้นะครับผมที่ตรงนี้ก็ น่าพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับผมอย่าลืมนะครับ แก่งกอกแต่อยู่บ้านกกตูมครับ <laughs> เลยบ้านกกตูมมาไม่ไกลครับผม อยู่ตำบลกกตูมเรานี่แหละครับ ครับผมกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ สนใจก็มาเที่ยวได้นะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจ ครับ มันจะตัดขาดจากโลกโซเชียลได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ครับ ครับผมสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ